วันนี้มาต่อกันนะครับสำหรับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน โจทย์ข้อนี้ครับมี ห้า มีลบหนึ่ง มีลบเจ็ด มีลบสิบสาม เป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับจงหาลำดับตัวที่ แปดสิบห้า นะครับใครทำได้นะครับลองทำกันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรามาดูกันครับ ห้า มาลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มาลบเจ็ด ลบเจ็ด มาลบสิบสามนะครับเป็นลำดับที่ห่างกันทีละเท่าไหร่ครับลบหกคงที่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเป็นลำดับเลขคณิตนะครับเพราะนั้นสูตรครับ เอ เอ็น ครับเท่ากับอะไรครับจำได้ไหม เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับอะไรครับ d เอ เอ็น ครับต้องการหาที่ a แปดสิบห้า ครับ เอ หนึ่ง ข้อนี้เลขตัวแรกก็คือ ห้า ครับ บวกกับ n ลบหนึ่ง ก็คือ แปดสิบห้าลบหนึ่ง แล้วคูณกับ d d ข้อนี้คือลบหก อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะครับไม่งั้นผิด ห้า ครับติดไว้ แปดสิบสี่ คูณลบหก นะครับอันนี้ลองคูณกันดูนะครับ แปดสิบสี่ คูณหก เราจะได้คูณออกมาได้ที่ลบห้าร้อยสี่ เพราะนั้นลบห้าร้อยสี่บวกกับห้าข้อนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับเป็นคำตอบโอเคไหมเพราะนั้นถ้าเราได้สูตรนะครับก็จะจบนะไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนทีละลำดับไปเรื่อยๆนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ